สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยพิเศษเมื่อวานออก 61346 61346 พลาดไปนะครับ ฮานอยปกติ ปกติออก 796 70 796 70 ไม่มาเลยนะครับ พลาดไป VIP 984 55 มาแต่เลข8 84 ไม่มีเลข5ไม่มี ถือว่าเข้าแต่เลขวิ่ง เอามาดูกันต่อวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ วันที่31ฮานอยพิเศษ เด่น 3 กับ 6 นะครับ เราจะให้รวมเลย 3 จะมี 37 38 30 67 68 60 360 380 780นะครับ จะได้3ชุดเลข3ตัวได้3ชุด เลข2ตัวได้6ชุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจับชุดรวมให้ด้วย ต่อไปฮานอย ปกติ ฮานอยเฉยๆนะครับ ฮานอย 6:30 เด่น 04 08 09 02 48 49 42นะครับ ได้6ชุด ก็จะมี402 408 409เลข3ตัว3ชุดนะครับ ต่อไปนอย VIP เด่น8 0 จะมี 80 81 01 06 07 86 นะครับ เด่นก็จะมี 806 8 17 8 1 0 นะครับ นี่คือชุดรวม ชุดรวม VIP ตามนี้นะครับ ไม่ใช่ชุดรวมชุด VIP ต่อไปชุดรวม ชุดรวม ฮานอย เด่น 0 9 นะครับ ก็จะมี 80 89 90 04 36 01 นะครับ ชุดรวมก็จะให้ 6 ชุด เดี๋ยวมันจะมากเกิน ก็จะมี 901 804 736 นะครับ นี่คือชุดรวม ใครจะตามชุดรวมอย่างเดียวก็ได้ ขอให้สมาชิกโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ